อยากได้รถเบนซ์แต่ไม่อยากคิดเยอะเรื่องราคาใช่หรือไม่ Benz GLC คันนี้คือคำตอบครับ ประหยัดกว่ารถใหม่ป้ายแดงถึง 2 ล้านบาท สภาพเป็นอย่างไรน่าใช้ไหมไปดูกันดีกว่าครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ ใครที่กำลังมองหารถเบนซ์สไตล์ครอบครัวเอาไปใช้งานสักคันหนึ่งผมแนะนำรถเข้าใหม่คันนี้เลยนะครับ นี่คือ Mercedes-Benz GLC 4 Matic Off-Road W253 ปี 2017 ครับ คันนี้รถใหม่นะครับ ราคาเนี่ย 3 ล้านนะ แต่วันนี้ONE2AUTO ประหยัดได้ถึง 2 ล้านบาทเลยนะครับ ที่สำคัญไปกว่านั้นนะฮะสภาพสวยใหม่แบบนี้ประวัติสวยๆนะครับ เจ้าของลำดับเดียวในเล่มทะเบียนรถบ้านแท้100%นะครับ Option หรูหราน่าใช้งาน และก็มีระบบการขับเคลื่อนแบบ 4 ล้อนะครับ ปลอดภัยทุกสภาพถนนแน่นอนนะครับ และใครนะครับที่ต้องการเอาไว้ใช้สักคันหนึ่งนะ คันนี้นะครับมาแล้วครับ อย่ารอช้าโดยเด็ดขาด ไปดูรีวิวกันต่อเลยครับ รถสไตล์ครอบครัวนะครับ SUV car คันนี้นะครับ นี่คือ Mercedes-Benz นะครับ เป็นรุ่น GLC นะครับ4MATIC Off-Road สภาพสวยๆ แบบนี้ฝากระโปรงไม่มีริ้วรอยมาพร้อมกับดาวจม และก็grille port ด้านหน้าเห็นไหม ตรงนี้นะครับเป็นกระจังหน้า 2 ชั้นตกแต่งด้วยวัสดุโครเมียมมาพร้อมกับ Star Logo ดาวใหญ่แบบนี้นะครับ สภาพสวยๆ ไม่มีรอยชำรุดเลยครับ ไฟหน้านะครับ รถคันนี้นะครับ สภาพสวยๆ เลย ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ มี Daytime Running Light แล้วก็ไฟหน้าเขาเป็น Dual Projector Lens LED นะครับ เป็นระบบ LED Intelligent Light System ซึ่งมีระบบเปิดปิดอัตโนมัติ ไฟสูงต่ำอัตโนมัติมาให้ใช้งานด้วย กันชนด้านหน้านะครับ สวยๆ แบบนี้ไม่มีรอยสะเก็ดหินเลย เรียกได้ว่าสวยใสก็ว่าได้นะครับ นอกจากนั้นนะครับยังมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้ใช้งานด้วย ระบบความปลอดภัยนะครับจัดเต็มมาเลยครับ เครื่องยนต์ของรถรุ่นนี้นะครับถือว่าเป็นจุดเด่นที่น่าใช้งานมาก ๆ เลย เพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซล แล้วก็ประหยัดน้ำมัน อัตราการเร่งดีขับสนุกนะครับคันนี้ประหยัดน้ำมันได้ถึง 14 กิโลเมตรต่อลิตรนะโดยใช้น้ำมันดีเซลนะครับอย่างคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.2 ลิตรนะ 204 แรงม้ามาพร้อมกับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะครับและก็เกียร์อัตโนมัติ 9 สปีด ระบบการขับเคลื่อนแบบ 4 ล้อนะแบบ 4MATIC ซึ่งขับขี่มั่นใจปลอดภัยทุกสภาพถนนแน่นอนครับนะระบบการขับเคลื่อนของเบนซ์เนี่ยเขาถือว่าขึ้นชื่อมากๆในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ อย่างคันนี้นะครับอัตราการเร่ง0ถึง100นะครับใช้เวลาแค่ 7.6 วินาทีเท่านั้น และก็ความเร็วสูงสุดนะครับอยู่ที่ 222 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะใครนะครับที่ชื่นชอบอัตราการเร่งดีๆนะขับสนุกเป็นรถสไตล์ครอบครัวจัดคันนี้ได้เลยครับล้อแม็กนะครับก็สภาพสวยๆ เป็น 5 ก้านสี two-tone แบบนี้นะครับมีโลโก้เบนซ์ด้วยนะครับคันนี้ดอกยางเต็มแก้มยางหนานะซีรีส์ยางของเขานะครับเป็น 235/55 R19 ขอบ 19 นิ้วนั่นเองคันนี้สามารถขับแล้วก็ใช้งานได้อีกนานๆเลย นอกจากนั้นนะครับซุ้มล้อไม่มีรอยแตกหักสภาพสวยๆแบบนี้เลยครับขยับมาดูต่อที่ด้านข้างนะครับ เส้นสายอยู่ครบมีราวหลังคาให้ใช้งานหลังคากับด้านข้างนี่สภาพสวยๆเลยนะ ติดฟิล์มพร้อมใช้งานรอบคันครับมือจับประตูสีเดียวกับตัวรถ และก็มีบันไดข้างมาให้ใช้งานด้วยนะสนใจนะครับขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ONE2AUTO ด่วนเลยนะที่เบอร์โทรนี้ครับ 016745885 ครับในรุ่นนี้นะครับโฉม W253 นะครับหลังคาเขาจะลาดลงมานิดนึงนะทำให้รู้สึกว่ามีความสปอร์ตอยู่ในรถคันนี้ด้วย แล้วก็มีสปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 ไฟท้ายเป็นแบบ LED ซึ่งด้านท้ายเนี่ยก็ชุดแต่งสวยๆแบบนี้เลยมีเซ็นเซอร์ถอยหลังด้วยนะครับไม่มีรอยสะเก็ดหินเลยนะสภาพสวยใหม่ครับเปิดด้านท้ายขึ้นมาดูกันครับนะคันนี้ก็เป็นประตูไฟฟ้าอัตโนมัติใช้งานง่ายนะอุปกรณ์ครบนะฮะสวิตช์ศูนย์ทุกระยะแล้วก็สภาพสวยๆแบบนี้นะครับตรงนี้นะครับเบาะที่นั่งแถว 2 ก็สามารถปรับแล้วก็พับเก็บสัมภาระเพิ่มเติมได้แบบนี้เลย ถือว่าน่าใช้งานมากๆมีความกว้างมีความใหญ่ใช้งานได้อเนกประสงค์ครับภายในตัวรถคันนี้นะครับสภาพสวยๆเลยนะครับเพราะว่าเป็นเบาะหนังที่ไม่มีรอยถลอกเลยนะเจ้าของเดิมมีการรักษาสภาพรถดีมากๆเลยนอกจากนั้นนะครับเป็นเบาะหนังสีที่ผมชอบมากๆคือเป็นสีน้ำตาลแบบเปลือกไม้เข้มๆตัดเย็บโดยได้ตะเข็บสีน้ำตาลอ่อนๆนะแล้วก็มีในส่วนของ pin spot ด้วยสามารถดึงตรงนี้มาเป็นที่รองน่องได้ด้วยนะครับคันนี้ดีไซน์ข้างในหรูหราน่าใช้งานมากแล้วก็สภาพยังสวยใหม่อยู่เลยหน้าจอของรถรุ่นนี้นะครับก็เรียกได้ว่ามีความใหญ่นะฮะแล้วก็ดูสบายตาเพราะว่าเป็นจอ LCD แบบ High Definition นะครับก็คือภาพสวยชัดนั่นเองนอกจากนั้นนะครับฟังก์ชันต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบนำทางก็เป็นแผนที่ประเทศไทยสามารถใช้งานได้นะอันนี้ก็ตอบโจทย์ในเรื่องของความสะดวกสบายฟังก์ชัน option ที่ตอบโจทย์ในการใช้งานในบ้านเรานะครับนอกจากนั้นนะครับวิทยุเขาเนี่ยก็สามารถฟัง CD MP3 ได้รวมถึงวิทยุ FM AM เชื่อมต่อบลูทูธได้ hands free นะครับก็สามารถใช้งานได้ครับที่สำคัญครับการตั้งค่าตัวรถก็ใช้งานง่ายไม่ยุ่งยากนะครับคันนี้ก็ตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานสำหรับคนที่เคยใช้เบนซ์อยู่แล้วก็น่าจะเคยเห็นผ่านตากันมาบ้างแล้วนะสภาพตรงนี้คือสวยแล้วครับแล้วก็พร้อมใช้งานครับคอนโซลตรงกลางนะครับตกแต่งด้วยวัสดุลายไม้นะครับแล้วก็ช่องแอร์เนี่ยเป็นวัสดุโครเมียมแบบซาตินโครเมียมนะอันนี้กับปุ่มต่างๆเนี่ยก็คืออยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบ 100% ไม่มีรอยชำรุดไม่มีรอยแตกหักเลยนะแอร์ปรับอากาศออโต้เป็นแบบ dual zone แยกอุณหภูมิอิสระซ้ายขวาใช้งานง่ายครับแล้วก็มีแอร์แถวหลังด้วยคนที่นั่งโดยสารตอนหลังเย็นทั่วถึงแน่นอนคันนี้นะครับวิทยุเขาเป็น MB Audio 2.0 นะอัพเวอร์ชันมาใหม่แล้วก็สามารถฟัง CD MP3 ได้สบายๆเลยครับรุ่นนี้นะครับได้ในส่วนของDial Control เอาไว้ควบคุมหน้าจอนะแล้วก็ตัวนี้จะเป็น Touchpad Control นะเรียกได้ว่าเป็น Command Control ของรถคันนี้นะครับแล้วก็โหมดการขับขี่ต่างๆกล้องมองหลังนะครับแล้วตรงนี้อยู่ในสภาพที่เรียกได้ว่าไม่มีรอยนิ้วมือเลยสภาพใหม่มากๆครับพวงมาลัยนะครับกระชับมือมากๆเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังแบบ3ก้านนะครับมี Paddle Shift ให้ใช้งาน Multifunction แล้วก็อื่นๆนะสภาพแบบนี้นะครับคือไม่มีรอยถลอกเลยสภาพดีมากๆสวยมากๆครับรถเข้าใหม่คันนี้นะครับจ่ายเท่ารถญี่ปุ่นรุ่นท็อปนะแต่ว่าได้รถเบนซ์แบบนี้ไปใช้งานนะครับคุ้มค่ากว่าเห็นเลยนะนี่คือ Mercedes-Benz GLC 250D นะครับเป็น 4MATIC Off-Road ปี 2017 นะครับสภาพสวยๆแบบนี้โฉม W253 นะครับตอนเปิดตัวนะครับราคา3ล้านตอนนี้ประหยัดได้ถึง2ล้านบาทเลยราคานะครับขอเสนอขายเพียงแค่ 1,099,000 บาทเท่านั้นและใครต้องการจัดไฟแนนซ์กับรถคันนี้นะครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ 18,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นสนใจอย่ารอช้าครับรีบติดต่อ ONE2AUTO ด่วนเลยครับผมถ้าคุณผู้ชมนะครับอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับติดต่อที่ ONE2AUTO ที่เบอร์โทรนี้ได้เลย 0616745885 ย้ำอีกทีนะครับ 0616745885 บอกว่าดูมาจากคลิปนี้รับรองได้ของแถมพิเศษแน่นอนครับ ช่องทางอื่นๆของเราก็มีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok YouTube หรือว่าเว็บไซต์ โดยเฉพาะเว็บไซต์ www.ONE2AUTO.com ตรงนี้พิมพ์แล้วก็คลิกเข้ามาได้เลย ข้อมูลครบถ้วนสามารถดูได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ ผมการันตีให้เลยนะครับว่ารถทุกคันของ ONE2AUTO นะครับรถบ้านแท้100%ไม่มีรถชนหนักอย่างแน่นอน และที่สำคัญไปกว่านั้นครับเรามี warranty ให้ถึง 3 ปีหรือ 30,000 กิโลคุ้มครอง 118 รายการและคุ้มครองทั่วประเทศด้วย อยู่ที่ไหนก็เป็นลูกค้าของ ONE2AUTO ได้เพราะ ONE2AUTO ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมครับ สวัสดีครับ
ONE2AUTO จัดให้ทุกคนไม่ต้องกังวลในจิตใจ รถสวยทุกคันส่งให้ได้ มาเองต้องบอกโอเค